ยกเจ้าโจมเลยก็ม่อมยัก ยกเจ้าโจมกระหม่อมยัก เป็นโจมจักและใจเกลา ใจเงา โครงแค่ขันนันโตและวันโหลาน ไม่เชื่อมั่นเมียรัก ไอ้ผู้เนอมักถึงตาย สิบแปดปีกว่ากว่าเมียกูได้มรณะ หลับโลกละทิ้งร่างไปอย่างนั้น กูจำเป็นต้องกลมเกลี้ยงแล้วก็เลี้ยงลูกชาย พออายุได้เลยยี่สิบปี แสนทุกข์จีในใจ แน่แล้วนะครับ เพราะกฎหมายบ้านเมือง กำแพงเหนือกำแพงใต้ที่ตั้งไว้นั้น ผู้ชายถ้าอายุยี่สิบ ถ้ายิ่งไม่มาก้อนก็เป็นบ่าวที่ไม่ดี ผู้หญิงมาอายุสิบแปดแล้ว มาเดินทางไปขอผู้ชายได้ถ้าผู้ชายไม่เอาก็เป็นผู้หญิงที่เลว หรือเกินสิบแปดกว่าหญิงหรือเกินยี่สิบกว่าชายจะต้องเสียภาษี ให้กับคุณพ่อ จะต้องเสียภาษีให้กับกู ประเพณีนี้ได้รับผลประโยชน์ไหมพูน ได้รับผลประโยชน์ได้รับผลประโยชน์ในตอนไหน ที่ให้ผู้หญิงมาขอผู้ชายและลูกพี่ลูกน้องแต่งงานด้วยกันนั้น หรือเมื่อครบยี่สิบปีแล้วจะต้องเก็บภาษีผู้ชาย ผู้หญิงสิบแปดปีจะต้องเสียเสียภาษี ครับได้รับผลครับ เพราะผู้หญิงถ้าเมื่อนุ่มเต็มเท้าขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่รักษานวลสะวนน้ำ เมื่อเวลามาถึงข้อผู้ชายถ้าผู้ชายไม่เอาผู้ชายรู้ว่าเป็นผู้หญิงที่เลวต้องอาย และควายผู้ชายก็เหมือนกันเมื่ออายุยี่สิบปีหรือก่อนแต่ยี่สิบปี ต้องพยายาม อยู่ในชีวิตโสด ให้เป็นบ่าวที่สุภาพเรียบร้อยมิฉะนั้นผู้หญิงไม่พอใจ ต้องอับอายใกล้นา กับควายผู้หญิง เตือนนี้คิดว่าบ้านเมืองของแม่หวานจันและบ้านเมืองของคุณพร มีแต่ผู้ชายที่ดีมีแต่ผู้หญิงที่ดีอืม พยายามที่รักษาความบริสุทธิ์เศร้าไว้คงที่ เมื่อได้แต่งงานกับใครแล้วก็มีความจงรักภักดีต่อสามีไม่ได้แต่ขอบจูตัว ถูกแล้วละไอ้พูน แต่ไอ้พูนเอ๋ยลูกของกูเนี่ย เมื่อครบยี่สิบปี ไม่มีใครที่จะมาขอ ลูกต้องเสียภาษีให้กับกู และกูน่ะเป็นเจ้ากรุงยักษ์ลูกของกูน่ะ คนเดียวเท่านี้ ในระหว่างนี้เมื่อไม่ใครมาขอแล้วไอ้พูน กูอับอายขายหน้า ว่าลูกของกูเนี่ยเป็นลูกที่ดีและในระหว่างนี้ลูกของกูก็รู้ได้ว่ากูน่ะแก่ ต้องไปหาอาหารมาให้พ่อกินเพราะธรรมดายักษ์น่ะกินเนื้อดิบและกินเนื้อสัตว์ในดงในป่า ลูกเห็นว่าพ่อแก่ถ้าให้พ่อไปจับสัตว์เดี๋ยวพ่อไปเป็นลมหรือกำลังไม่พอที่จะไล่สัตว์เดี๋ยวจะไปเสียชีวิต จึงหรานุชิตน่ะ เดินทาง ไปหาเนื้อ มาให้พ่อกิน ยังไม่ได้กลับมา ครับ หรานุชิต รู้จักบุญคุณของพ่อและของแม่ จึงได้เดินทางออกจากเทพนครกำแพงเหนือ เพื่อไปหาอาหารใหม่ แต่นี้ในเมื่อเวลากลับมาแล้วจะคิดปลือครับใน เมื่อหรานุชิตกลับมา เพราะยี่สิบปีแล้วนี่ผู้หญิงยังไม่มาขอนี่อ๋อไอ้พูนแหมโน่นโน่นน้องวาสันมาด้วยไอ้พูนไอ้พูน นั่นครับ ปราบสู้ท่าแล้วได้เห็นน้องวาสัน มุ่งเข้ามาที่หน้าแล้วพรางจำ มองได้ดุนตันไปสิ เดี๋ยวว่าสันมาคู่คอมแล้วก็น้อมกายี ยกมือขึ้นสวัสดีไว้พี่ชาย สวัสดีครับพระเชษฐาเจริญเจริญท่านน้อง โชคดีเหลือเกิน พี่นั้นนั่ง หนักในใจอยู่ว่าลูกของพี่ยี่สิบปีไม่มีใครที่จะมาขอนั่นขันหมากรากไม้ น้องนำมาเพื่อตกลง ให้เพ็ญแขแต่งงานกับพารานุชิตใช่ไหมก็ใช่แล้วพะยาค่ะเออ เป็นโชคดีแล้วไอ้พูนกูหมดความอับอายขายหน้าประชาชนแล้วนี่ น้องวาสันเดินทางมาตกลงเพื่อ จะให้อนุชิตแต่งงานกับเพ็ญแข แล้วเราจะคิดอ่านวันไหนที่จะแต่งงานไอ้พูนมึงมีหน้าที่ปรึกษาหรือในเหตุการณ์บ้านเมือง เออช่วยหาเวลาหน่อยเถอะนะพูน วันไหนเดือนไหน ที่จะได้แต่งงานกัน ไอ้การแต่งงานนี่ครับ เพื่อต้องการที่จะให้ความสุข กับผู้บ่าวสาวแต่งงานไม่ไหม แต่ถ้าเราแต่งงานฤดูร้อนแล้ว นั่งกลางวันไปทำการทำงานค่ำก็ถึงที่นี้ ยากความ ทุกกันภายในห้องก็มันนัดมันเหนื่อยและมันร้อน เพราะว่าปันนี้ใจก็แต่งงานเดือนไอ เดือน สิบเอ็ดตรงนั้นก็ได้เดือนสิบสองก็ได้ เดือนดีตรงนั้นก็มันอย่างเน่าเลย อ่า พอแต่งงานเสร็จแล้วเดือนฤดูกวนอะไรดีมุงลังกาเล็กจังที่กวนตกมาจัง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  นอนกว้างเม็ดกวนมั่งที่นี่พวกเมียไม่ไม่แต่งงานกันไม่ไหวกัน ไม่ต้องจ่ายบัตรลมเลย ติดไขว้กว่าตามมาสักดวงร่องดวง แล้วก็ว่าลูกก็ใจสว่าง นี่ก็หลังคนเกิดลงมาตัวดำจี กี่จิตมันกาด ลูกจ้าแม่มันก็ดำมันก็กาจ้านก็ดำมันก็กาลูกเก้าปี
ตามเกียงสว่างสว่างอุดิตทิสถานให้ลูกของเรามีจิตใจสว่างเหมือนอย่างดวงไฟหรือดวงเทียนหรือดวงไฟฟ้า
แต่นั่นนั่นแหละครับแต่อีกอย่างเราที่นี่ การที่เราให้ทุกข์ทำงานกันในระหว่างพวกเมีย ถ้าเมียไม่พอใจก็เราอยากขึ้นใจ อ่าน อยู่ช่วงที่เมียไม่พอใจเมียถูกนั่นเมียถูกนี้แต่เราไม่คิดเรื่องเรื่องถ้าจำเป็นมาตารกมาตั้งหลักฐาน ในเวลาหลักฐานนั้นแหละไม่ได้ลูกมันก็เล่หน้าคน เวลาเมียพอใจพ่อพอใจก็ยิ้มยิ้ม ถึงไม่ยิ้มมั่งก็แย่งตูตีเมียก็มั่งมั่ง จานบานันเบื่อ อ่าโลกด้วยทุกคนออกมาแล้วหน้าวันวันมันเบื่ออ่า
อ่าอย่างนี้ก็แล้วกันน้องนะ เราทาฤดูฝนดีกว่า เพราะบ้านเมืองของเราเนี่ย ฝนมันไม่ตกมันไม่เป็นฤดูหรือมันไม่บอกเวลาว่าเดือนไหนที่มันจะตกลงมา พูดว่า ให้เวลากับคู่บ่าวสาวแต่งงานกันถ้าฤดูร้อนแล้วก็จะหาความสุขสำราญกันเป็นที่ไม่พอใจ ทีนี้การที่เราจะ หาเวลาเมื่อ ฝนตกลงมา ฝนมันจะตกเดือน ไหนก็ไม่แน่นอน ในปีหนึ่งหนึ่ง แต่เมื่อเวลาเม็ดฝนเริ่มตกลงมาก็ขอให้น้องยกขันหมากรากไม้ทางบ้านเมือง เขตกำแพงใต้ ส่วนบ้านเมืองเขตกำแพงเหนือนี้ พี่จะได้ คิดการคิดงาน รอท่าคอยต้อนรับขันหมากสาว ถ้าอย่างนั้นน้องจะขอลาพระเชษฐา เพื่อกลับไปยังเขตกำแพงใต้ รอคอยเวลาที่ฝนมันตกลงมา เมื่อฝนตกลงมาน้องจะดับขันหมากรากไม้มาแต่งงาน ด้วย ลูกของพระเชษฐา เมื่อเม็ดอุทกตกลงวันไหนนะน้องนะ เราต้องคิดแล้วอันใหญ่ คงจะสมใจมัน มองกราบลาเชษฐาชัย กับวังพรายถ้าไม่ควรที่จะลดลง เราต้องรอราวและก็คราวให้นันโนจิต ซึ่งมาที่สถิตจะแจ้งความตามประสงค์ ได้เป็นแค่เป็นคู่ครองและรวมมองทรงโอรสยศสยง จะชื่นชมอย่างสมใจ
ครับแน่แล้วเลยครับลูกพี่ลูกน้องแต่งงานกันบัดนี้มันได้รับผลเหล่าครับ
ได้รับผลในตอนไหนหนึ่งสมบัติไม่เปลี่ยนผ่าน สอง ในเมื่อเวลาเกิดทะเลาะเบาะแวงกันก็เพียงแต่ว่าด่าว่ากันเจ้าพอตัว อืม อีคืออีกาไปประมาณนั้น กันตอนเดียวถ้าเมื่อ เกิดรบราปาเครื่องในครอบครัวพ่อเมียไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องแต่งงานกันนะ เคยได้ยินเคยในกวัง อ๋อลูกอีหยัดอีแม่มีอ่ะ ใครมึงที่ไม่ตามกูอ่ะฮะอีปรีด ตายายแม่มหยัด ใครไอ้ที่ตัวน้าตายายจะนึก เฮ้ย ตายายกูไม่ดีบันเรือเดี๋ยวดาวตัดหัวพอมึงถ้าเป็นมานั่นอ๋อลูกหยัดแม่มนี่อ๋อยังได้หยัดแม่มกูแล้วนะหยัดกูไม่ได้หยัดแม่มกูคอยนะ แม่มึงไปหยัดอะไรลูกสัตว์ อ๋อกูนี่มึงว่าลูกสัตว์มาตัวไหนอะหยัดแม่มกูลอยควาย อ๋อกูมึงรู้ว่าลอยควายมึงเอากูใส่อะ หยัดแม่มหยัดนี่อ๋อมึงด่ากูหยัดแม่มตามึงโตกูหยัดตาแม่มหยัด เอากันได้เลยเรียนเห็นถ้าลูกพี่ลูกน้องแต่งงานแล้ว กันบ้วยด่าเมียอ๋อเมียบุลูกของนานเต้า อืม ทีนี้ก็เมียด่าพวกเราอ๋อบุลูกของลุง นั่นแหละ ถ้าเมื่อย่างว่าลูกพี่ลูกน้องปนี้แล้วไม่เอากูดพอกูดแม่กูดดังกูดเดิมมาด่า อ่า ผมก็เห็นตบรอบระหาปลาเครื่องกันแล้วถูกกันหัวแตกเหมือเจ็ดแหม่มเหยียดหยาอยู่มันเลยกูก็ใจฟอกอย่างยาว คนนี้ว่ากูเคยกลัวกัน อยู่กับมึงมันเป็นโรคหมาเต้นะลุงกูเลยเดี๋ยวแตกเหลือดยาวรับมาตึ้งไอ้ดอกกูไอ้ลูกบ้า จ้าเขาจะดีว่าแหมมันหยัดอืมกูก็เหมือนกันกูถ่ายอ้องมึง นี่มึงลองสิแล่ด้านได้กับมึงแล้วลูกน้องต้องด้ามเต้คุณ รุ่นมึงปลุกก็ไม่ปลุกมึงเกี่ยวไอ้ห่าไปผ่าเจ้ามึงรู้กูนี่ปลำไหม จัดแม่มจัดมึงไอ้เรื่องไหนผมก็กูแหละก็แม่อ้อยกูใต้ได้ไปเที่ยวอยู่ ตำรานใกล้น้องกับตำไหนลาดแม่อ้อยตายกูตุ่มกับมึงนะนี่กูอยู่กับมึงกูไปไหนมึงหึงแค่กูไปขาปลาดังกับมึงไม่ให้ไป อืม ตุ่มกับมึงแล้วไอ้ลูกมาเออกูไปขาปลาดังเสียงกูได้เป็น เจ้ร่อยอร่อยกูปลุกตึกกูอืมกูเอาเตะเบาก็ได้อืมไอ้ลูกบ้าเออ ก็ได้ลูกจัดแปดคนวันนี้แล้วลูกบ้าไม่เคยมาหยัดมึงเลยหยัดแบบมึง เนี่ย ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยมันไม่น่าปะเนี่ยครับ
นั่นละพูนดีแล้ว เราให้ลูกพี่ลูกน้องแต่งงานด้วยกัน รอเวลาแล้วฝนตก ไม่รู้ว่าเดือนนกหรือเดือนเจ็ด ถ้าวันไม่ลูกแต่งงานเสร็จ เมื่อลูกได้คู่จิต ลูกจะสุขจิตเย็น จะตั้งเมืองแกตและกำแพงแสดงเรื่องแล้วต่อไป อ้อยกเรื่องไม่แหลขึ้นมากล่าวเล่านิทาน ว่าสันลีปลัดแลก็ตัดนอนนอนซื้อสุนทรเป็นแค่ แม่เที่ยวตาม โอ้สืบสุนทรเป็นแก่แล้วแม่เที่ยวตาม กันพอฝนตกแล้วรถออกมาฉัน
ขึ้นบอกคนตกแล้วกูก็ลดลงนัก ลูกรักยังอยู่ป่าประน้ำผู้น่าเพื่อนมึงอยู่สุนีคำ กูจะซื้อป้ามากันหนูจิตแถวติดต่อ
นี่คนก็ตกเลยนะนี่ประธานก็ตอนเช้ากันมากกัน กว่ายิ่งถึงมาอย่างจำบางอย่างไม่ลบที เอ้ยเลยบันพืชที่มันไม่ลบมือบางทีเราโจ้ไปพบสัตว์ตัวใหญ่ๆเพื่อจับสัตว์มาไว้พอ กินคือว่าได้ตัวตัวตัวมันเจียดตะวันชินกล้องชิน คือบางทีลงทางครับ คือจะมาจับตัวใหญ่ๆกำลังไม่ได้ถามสัตว์ สัตว์ที่เขากัดตายอยู่บันพืช
ไอ้พูนมึงว่านาทีแทน ในบ้านเมืองเขตกำแพงกูจะพยายามตามหาดานุชิต
เชิญเลยครับ
สร้างแล้วก็เลยโอกว่าได้นองนิเวศ จากแต่ประเทศร้อนใจเคยน้อง รีบราตัดปากเสียแถวติดต่อว่าตัวพอพยายาม พอได้ตามมา พูดอยู่ดินแดนวาทีแทนยักษ์ จอมประดับ เกิดขัดสนเที่ยวคนเอา น้องเป็นบ้านแล้วของใครที่ในป่า รู้ที่หนึ่งบังซาลาตาโยคี ข้ามาแค่แหละได้ชัด โอ้คงจะเป็นวัด ของผู้ถือศีลพระจินดาสิง เพื่อจะเข้าไปแล้วสร้างครู คงจะรู้ในเรื่องนี้ ออกข้าวกุฏิทานตา แล้วจึงมานาซาลอย อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์ เออ คนกุดโนนโยนมากุดนี้ก็ถูกจีใจ มันผู้ใหญ่เหลือหนึ่งว่าเปตาจะลอกลวง เออบางทีมันจะเป็นป่าช้าหรือไง เออ แต่ดูแล้วมันยังไม่ไม่ใช่เป็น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 ป่าช้าอาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับ อาจารย์ครับอาจารย์ครับ ผมถูกทับแล้วเสียมาก ตามลูรักกันราชัย ก็มาในป่าหลวง จากภูมิลำเนาเอาทุกควง เพราะเป็นบัวแม่บุตราง ผมเที่ยวหาตัวไป อาจารย์อาจารย์ครับเอออาจารย์นี่ไปไหนทีอ่ะ อาจารย์ครับ ย่อนกล่าวสักทีถึงฤาษีอางามกูนี่แหละถึงฤาษีอางาม กูนี่ท่านกรรมแล้วเพราะทำแล้วเสีย ขึ้นอยู่เมืองจะเกิดเรื่องยุ่งใจเป็นแค่คนไทยมาอยู่ในป่าเรา บวชจากซอกมาเป็นทรงอาบัติอาบงตรงเลยหัวมันมก บางวันไม่ได้อย่างฟักมุงบบอกได้ดีปลีสักพกพ่อปอกอาบัติ คือตามวินัยทำไรไม่ได้จะเหยียดหัวเหยียดควายก็หนึ่งใจของกับ สิกงสิกาก็ไม่กล้ามาวัดกลัวกูข้ออัดกูจะควัดกลอกเล็ก สลังสลาแล้วลังขาโอ กูเตียวฝักคนคว้ากูเตียวงาเศษเล็ก ได้สักกิโลแล้วโมโหกับเด็กได้ล้างขวดเหล็กหยิกเด็กจากกุด เลือดแต่หรือซิ่งไม่ใช่หรือซี่สามสิบดีกรีแล้วซับเปได้สุด ใครเรียกห้าแล้วอยู่ที่หน้ากุด รีบหลุดออกมาชายตามอง
ไม่ได้อ่ะ
โอ้เขาจะว่าเป็นวัดร้าง
อืมไม่ใช่วัดร้างไง มีวัดก้อยอาม rồi à chú thì chúไม่รู้ว่าหรือซี่อามมึง rồi thì cóเรียกกูอามมึง เคยไอ้ได้มาจากนี้เลยก็อามอาม rồi mà rồi bà rồi màyกูอามอ่ะ
เออผมนี่ครับชื่อว่า ปลอบสูทาอยู่พระนครเขตกำแพงเหนือ เนื่องจากว่าเด็กนัดหมายแต่งงาน ของลูกครับแต่พอดีฝนตกมาเมื่อวาน ทางฝ่ายผู้หญิงคงจะยกขันหมากรากไม้มาแต่งงานกับลูกผมแต่ลูกผมไปป่า หาสัตว์ให้ผมกินลูกไม่ได้กลับครับ เจ้าคนฟ้าไม่เจอเป็นโชคดีที่มาพวัด ขออาจารย์ท่านพ่อ ลงเลขเศษยันว่าลูกผมจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เมื่อรู้ว่าตาย ก็ได้จัดการไปแต่ว่าลูกตายถ้าลูกไม่ตายลูกหลงทางจะได้ตามหา แล้ว อาจารย์ท่านพ่อที่ให้คุณต่อผมผมจะสัมมนาคุณอาจารย์อย่าง ควรค่าเลยครับ แต่ในระหว่างนี้ก่อนจะพบลูกชายที่ก่อนจะรู้ว่าลูกชายมีชีวิตอยู่ที่ไหนเป็นหนี้คุณงามความดีที่มณีบนชานก่อนครับ ไม่ปรือลูกนับเป็นบรรณานึก อาจารย์เรียบรับและรับตานิ่ง คนความจริงแล้วดูได้ไอ้สงสัย ถ้าตีลูกมึงพระและแจ้งราชัยเพราะไม่พอใจก็พอ จะบอกข้อให้ควัง อ๋อไหนเป็นไงล่ะครับ มันเกลียดประเพณีนิยมแบบบทกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าโอกาสนี้อยู่นาน อ่ะ แต่มันไม่ได้โอกาสในยามกูนี้ที่ฉันเห็นไปนั้น แต่เดี๋ยวนี้มันหนีออกจากบ้านจากเมืองแล้ว มันไปเป็นน้ำให้กับพวกมนุษย์พระโทไอ้ลูกนอกชาติ ลูกนอกชาติมาตัดขาดกับพ่อกันลูกก่อน นึกขึ้นมาลูกบ้าน เมื่อรู้ความรู้แล้วถ้าหากว่ากูตามทัน มึงนั่นจะต่อตายด้วยไม้ตะบอง ไปเป็นดาวไม่มนุษย์ชั่วสุดนะ แม่แล้วลูกเราจะต้องบังคับจับที่ท้อง ผมขอลาจากวัดวัวแดตัดแนวชองอาจารย์นะ สืบทำนองว่าลูกชาย พักกายอยู่ใด อยู่เมืองไกลและลูกตามไปเลยแต่ถ้าเป็นพนันนึก เออเดินตามไปพบแล้ว มึงเอาลบ ผมพากลับมาบีบบังคับแต่งงานเลย แล้วทีนี้กูที่ชาติเล่มึงตั้งที่มึงให้กูขี้ลอย ต้องการเอาอะไรบ้างล่ะครับ น้ำตาลซ้ำเมียงบงสมัว
น้ำจิ้มกูคอยทำเองสู้ทำไมประตายได้น้ำพึ่งเรือเหลา กูทำเองมีน้ำส้มเน่าใส่เกลือควันตัวหมดเตรียม ควันดีปรี ใส่น้ำปลาชิมเล่พอเปรี้ยวพอเค็มออกรสความตัวเตรียมพอเป็ดน้อยน้อย โมหัวต้มมาถุย จุ่มมาตึง ยำยำตะเบือกต้องตามตีกลืนกลอก ตักน้ำตาลมากันตะกอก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 
เอาละครับ วันข้างหน้าเมื่อผมพบลูกชายแล้วผมจะได้จัดการสิ่งของมาบูชาอาจารย์ บอกแล้วลาออกแล้วน้องวัด เที่ยวตามบัดแล้วลูกชาย คง คงจะส่งไม่วัน นึกถึงฮาลนูชิต ที่มันคิดชัง มาหักหลังแหลกกูได้ลูกอะ เราอุตส่าห์ให้คุณ กลับเป็นลูกหนอกเต้าข้าวนอกหม้อพอไม่ขอบ ทำไม่พอแลจากเมือง ทำไม่พอเครื่องคุณ เที่ยวเดินตามบุตราที่มันคิดทารุณ กลับมีจิตแล้วหนุนเมื่อยามดุนดันเดิน แทรกทองและแทรกซ้ายได้เจอทรัพย์ ไม่ยอมกินกัดแล้วริบรัดตัดเข้าข้าม ลูกทำไมเกิดยุกถูกเลือกเกินและแค่เดินตามมา ยังไม่เจอหน้าลูกชาย